สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกงานจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาศรีสะเกษค่ะ เราจะมาเล่าถึงประสบการณ์ในการทำงานที่ธกสสาขาศรีสะเกษนะคะ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนที่ได้เรียนรู้งานจากพี่ๆที่ธกสค่ะ ค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกันก่อนนะคะ ว่าเป็นธนาคารพัฒนาชนบทนะคะ ที่มั่นคง มีการจัดการที่ทันสมัย ให้บริการทางการเงินครบวงจรค่ะ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรค่ะ ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาศรีสะเกษนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ 173 นะคะ ถนนเทพา ตำบลเมืองเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยจะให้บริการลูกค้าในส่วนของอำเภอเมืองศรีสะเกษนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 18 เขตด้วยกันค่ะ ค่ะ ในส่วนของสายงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาศรีสะเกษนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 สายงานค่ะ นั่นก็คือสายงานพัฒนาธุรกิจนะคะ หรือว่าสายงานสินเชื่อนะคะ แล้วก็สายงานทางการเงิน และสายงานที่ 3 ก็คือสายงานธุรการค่ะ ค่ะ ซึ่งแต่ละสายงานนะคะ จะปฏิบัติหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามภาระงานค่ะ ค่ะ และในส่วนของการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ จะหมุนเวียนไปตามสายงานค่ะ ให้ครบทั้ง 3 สายงาน โดยจะฝึกสายงานละ 1 เดือนค่ะ
ค่ะ สายงานที่ 1 นะคะ สายงานพัฒนาธุรกิจหรือสินเชื่อนะคะ ภาระงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ 1. การเลื่อนคาบชำระหนี้ให้แก่ลูกค้านะคะ การเลื่อนคาบชำระหนี้นะคะ เป็นการเลื่อนคาบให้เป็นงวดถัดไปนะคะ ในปีถัดไป เพื่อไม่ให้เกิดเป็นหนี้ค้างชำระนะคะ 2. การอนุมัติพักชำระหนี้ จะทำในกรณีที่ลูกค้าไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ในงวดนั้นๆ 3. การอนุมัติโครงการจำนำข้าว เป็นโครงการเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ 4. การบันทึกการประเมินราคาหลักทรัพย์ คือการบันทึกราคาของหลักทรัพย์ที่ลูกค้านำมาค้ำประกัน
ค่ะ ในส่วนของสายการเงินนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะเป็นการให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะสำหรับขั้นตอนในการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงิน การถอนเงินค่ะ แล้วก็การโอนเงินค่ะ และการชำระค่าสินค้าและบริการค่ะ การชำระหนี้เงินกู้ และการชำระค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ค่ะ รวมไปถึงการช่วยพี่ๆนำเงินไปเติมที่ตู้ ATM หน้า ส่วนสายงานธุรการนะคะ งานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานประเภทเอกสารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บหนังสือสัญญาเงินกู้ การเก็บข้อตกลงต่อท้ายสัญญาเงินกู้ค่ะ และก็มีการค้นหาโฉนดที่ดินให้กับลูกค้านะ ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกงานในครั้งนี้นะคะ ได้ฝึกความอดทน ไม่ว่างานจะหนักแค่ไหนนะคะ เราก็จะทำมันให้สำเร็จค่ะ ฝึกการตรงต่อเวลาค่ะ เพื่อสร้างวินัยให้กับตนเองค่ะ ฝึกความรับผิดชอบนะคะ ต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ ฝึกทักษะในการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ รวมถึงฝึกการกล้าแสดงออกนะคะ เพื่อให้เรามั่นใจในการพูดจากับบุคคลอื่นค่ะ ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นภาพการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ร่วมกับพี่ๆที่ธกสนะคะ ซึ่งก็จะมีการจัดงานวันเด็ก การจับฉลากออมทรัพย์ทวีโชคค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็จะมีการออกไปให้บริการนอกพื้นที่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็จะเป็นการถ่ายรูปรวมกับพี่ๆที่ธกสค่ะ ในวันสุดท้ายของการฝึกงานด้วยค่ะ